และแน่นอนว่าอันดับที่ 1 ของเราในสัปดาห์นี้ก็คือ Lips Are Movin' จากเมแกนเทรนเนอร์นั่นเองค่ะไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็คว้าบัลลังก์แชมป์ของเราไปได้แล้ว เพลงนี้มาในสไตล์ดนตรีdoo-wop pop สนุกสดใสแบบ all about that bass แต่ว่าเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นค่ะ ส่วนเนื้อหาของเพลงนะคะก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เหลืออดแล้ว กับแฟนของเธอที่แสนกะล่อนปิ้นป้อนโกหก แอบนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นค่ะ อย่างเช่นท่อนนี้เลยที่บอกว่า
I know you're lying, 'cause your lips are moving. Tell me, do you think I'm dumb?
I know you lie 'cause your lips are moving. Tell me, do you think I'm dumb? ฉันรู้ว่าเธอโกหกเพราะว่าปากของเธอขยับไงล่ะ ถามจริงเธอคิดว่าฉันโง่เหรอ
I might be young, but I ain't stupid.
I might be young but I ain't stupid หมายถึง ถึงฉันจะยังเด็กแต่ฉันก็ไม่ได้โง่นะคะ
Talking round in circles with your tongue.
Talking around in circles with your tongue มาพูดจาวกวนชักแม่น้ำทั้งห้าทำไม ลิ้นของเธอเนี่ยตวัดไปถึงใบหูแล้ว
I gave you bass, you gave me sweet talk.
I give you bass, you give me sweet talk หมายถึงฉันให้ความรักกับเธอไป แต่เธอกลับให้ฉันแต่คำหวาน
Saying I'm your number one.
Saying how I'm your number one บอกฉันว่าฉันเนี่ยเป็นที่หนึ่งของเธอ
But I know you're lying, 'cause your lips are moving. Baby, don't you know I'm done?
But I know you lie 'cause your lips are moving. Baby, don't you know I'm done? แต่ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยโกหกทำไมเนี่ยหรอ เพราะว่าปากของเธอขยับไงล่ะ ที่รักพอกันที I'm done เราเลิกกันเถอะ Stop it เป็นไงล่ะความหมายของเพลงนี้เนี่ยแซบอีกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยฝั่งสาวๆนะคะเขาจะมาในคอนเซปต์สาวมั่นๆเลิศเลิศเชิดเชิดแล้วก็มั่นใจค่ะ อย่างเพลง Blank Space ที่ VJ ชาวกี้ได้แปลไปในสัปดาห์ก่อน เนื้อเพลงที่แซบๆโดนๆแบบนี้นี่แหละ ที่ส่งผลให้เพลงนะคะฮิตติดใจคนฟัง